สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับไม่มา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction Danmachi หรือมันผิดเรื่องไงจะพบรักในดันเจี้ยนในซีซั่นที่ 4 EP ที่ เท่าไหร่วะคุณดู 21 หรือตอนที่ 21 นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจาก ตอนที่แล้วเนาะก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณว่าเหมือน เขาเรียกว่าไงเหมือน ริวที่แบบว่าแบบ ถอดใจในการมีชีวิตแล้วแบบไม่อยากมีชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบ หลอนก็แบบว่าใช้เวทตัวเองผลักเบลขึ้นไปใช่ป่ะแล้วก็ นั่นแหละเบลก็อ้อมวิ่งอ้อมกลับมาช่วยหลอนเนาะตามที่เราเห็นภาพแล้วเราก็จะเป็นการย้อน flashback ของหลอนใช่ป่ะว่าแบบเขาเรียกไง เหตุการณ์ตอนแบบเมื่อ 4-5 ปีก่อนเป็นยังไง ทำไมเขาถึงแบบไปกวาดล้างไอ้พวก Familiar ที่แบบว่าดักโจมตีเขาอะไรเนาะเพราะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้แบบมันมีไอ้ Juggernaut เกิดออกมาได้ใช่ป่ะล่ะเขาก็เลยแค้นฝังใจมากเลยแบบไล่จัดการเลยเนาะเพราะแบบทุกคนแบบสละชีวิตเพื่อที่จะให้ริวรอดอะไรเงี้ยเพื่อให้ริวจัดการใน monster ตัวนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็จัดการไม่สำเร็จนะตอนนั้นอ่ะ ก็นั่นแหละแล้วก็ผมมันเป็นตอนที่รู้สึกว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับซีซั่นนี้ในตอนที่แล้วนะส่วนตัวผมนะรู้สึกว่านะคือแบบผมได้เห็น moment ที่ว่าเอ้ย ริวที่ว่ายอมรับ เบล ว่าแบบเอ้ยเบลอาจจะเป็นแบบ คนคนนั้นที่แบบว่าสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้จริงอะไรเงี้ย มองเป็นเชิงวีรบุรุษอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็น่าจะมีความรู้สึกให้เบลมากขึ้นแล้วก็เราได้เห็นแบบ flashback ของหลอนว่าแบบ หลอนก็แบบเคยเป็นคนที่เขาเรียกว่าไงใส่ซื่อมาก่อนที่แบบเป็นคนที่ เก่งขนาดนี้ได้นะก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นต้องติดตามรับชมนะคนดูก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับเราไปเริ่มคลิปก่อนนะครับผม มา
すみません、ベル。貴重なマインドを使って火を起こさせて。
อ๋อ
いえ、これぐらいならなんとか。モンスター現れませんね。
はい、気配が全くない。
จุดนี้อาจจะเป็นจุด save เลยก็ได้ผมว่านะ
息遣いも視線も感じない。ここはそういう場所なのかもしれません。
ดีเลยอะ อาจจะดีเลยตรงนี้ เป็นที่แคมป์
僕の方こそすみません。
何がですか？
โอ้โห
僕が気絶しちゃったせいで竜さんまでびしょ濡れに。
気にする必要はありません。今私たちがすべきは、濡れた服を脱いで体を温めることです。
โอ้โหถอดทั้งตัวเลยเหรอ
体温が奪われれば、
อ๋อตกใจหมด
疲れ切った今の体では致命的な状態になりかねない。
โอเคเข้าใจ
あ、はい。
โอ้โหถอดเลยว่ะ
気にしないなんて不可能だ。まさかダンジョンでこんなことになってしまうなんて。
<laughs>
どうぞ。
เย็ดเคเจนเทิลแมนมาก
いえ、これはあなたが。
竜さんのですから。
今はあなたが回復すべきです。
นั่น
使えません。
使ってください。
นี่ไงสุภาพบุรุษจัดเย็ดเคและเบลแบบหุ่นดีเลยนะคนดู
大丈夫です。目はつぶってますから。
อ่า
ありがとうございます。
เพราะแบบถ้าเราพูดถึงตามหลักเผ่าพันธุ์เอลฟ์เขาจะเป็นแบบเผ่าที่หวงตัวมากใช่ปะล่ะ Dear Dream คำโขกอันแสนอ่อนโยนโอ้โหคำโกหกอันแสนอ่อนโยนโอเค น่าสนใจในชื่อตอนตอนนี้ผมว่า
どうしてだろう。こんなにも彼を意識してしまっている。
นั่นไง ผมว่าเขาชอบ
以前
เบลขึ้นจริงๆแล้ว
水浴びを覗かれた時でもここまでは。
เอาแล้วไง
ごめんなさい。
<laughs> เอาแล้วไง
いえ、私の方こそすみません。周知など覚えている時ではないのに。そうだ、こんなことを考えている場合では。ベル、確かめておかなければならないことがあります。
พิสูจน์อะไรเหรอ
はい、何ですか？
どうしてあの時戻ってきたのです、
อ๋อ
コロシアムに。
น่าจะแบบอยากรอดไปกับริวอ่ะ
一歩間違えれば、いや間違えずとも共倒れだった。
อ่ะจริงเกือบตายคู่จริงก็แหละ
あなたはコロシアムの下にこの空間があると知っていたのですか？
ไม่รู้อ่ะ
いえ。
ならどうしてあんな真似を。
แค่อยากช่วยผมว่า
もう誰も死なせたくない、そう思ったから。
นั่นไงผมว่ามันคิดง่ายๆมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย
彼は本当に計算も打算もなく、
เออมันคิดแค่นั้นจริงๆคนดูไอ้เบลอะ
ただ私の命を取り戻すためだけに。
เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสีย
ベル、私の話を聞いてくれますか？
โอ้
あの日私たちに、
อ่า
アストレア・ファミリアに何が起こったのか、
ที่แบบเบลเคยถามแล้วหล่อนไม่ตอบใช่ปะ
あなたには知ってほしい。
はい。
つまり、そういうことです。
อ่าเหตุการณ์ก็เหมือนในตอนที่แล้วแบบผมว่า
あのテイマーの男、ジュラが言った犠牲というのは、私はファミリアの皆の命と引き換えに生き残った。
มันก็ใช้คำนี้ได้แหละผมว่าเอาจริงๆแต่ทุกคนก็เต็มใจที่จะ
だから私は。
それじゃあ
ช่วยหล่อนจริงๆนะ
やっぱり生きなきゃダメじゃないですか。
จริงผมก็ว่าเพราะเขาเอาชีวิตเขาแลกให้มึงแล้วอะริวเข้าใจไหม
竜さんの大切な人たちは竜さんに生きてほしくて戦ったんだから。
เออ ไม่ได้เขาจะแบบให้มึงรอดมาทำไมอะ
バカな僕だってわかる。竜さんがこんなところで死んじゃったらアリーゼさんたちきっと怒ります。
จริง ผมก็ว่า
胸が熱い。
นั่นไงหล่อนเขิน
体はこんなにも冷たいのに。
อายาการตื่นเต้นปะ
ベル。
はい。
やはり肌を寄せ合いましょう。
ครับผม
今私たちがやっていることは
อันนี้คือในชื่อตอนปะ
非効率だ。あなたが本当に私と生き延びるつもりなら、
ตะกูตะกะไปแล้วเนี่ย
人肌で互いを温めなくては。ためらっている場合ではない。早く、体が冷え切って手遅れになる前に。
でも、リュウさんはエルフで、その。
อ่ะเอลหงตัวใช่ปะ
そんなことは考えなくていい。非常時ならエルフもドワーフとさえ抱き合うくらいする。
え、そうなんですか。
<laughs> ผมว่าโกหกอันเนี้ยโกหกแน่นอน
あ。
はずです。
はあ。
โอ้ไม่เคยเห็นหล่อนเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคนดู
ですがベル、そのよこしまな思いは抱いてはいけない。
ผมว่าเขาสอนเขาเตือนตัวเองมากกว่าตอนเนี้ย
はい。
私はそれが分かるときっと手を出してあなたを懲らしめてしまう。
<gasps>
いや、その私のような体で欲情しないとは思いますが、
ก็ไม่แน่นะ
つまり。
เบลขำปะ โอ้ย
何を笑って。
มันน่าจะน่าเอ็นดูอะผมว่านะ
ごめんなさい。なんだか安心しちゃって。 <laughs> リュウさんはリュウさんだから。それじゃあどうしましょうか。抱きしめ合うのは服を着てないからいろいろまずいようなというか。
นะฮะ
私は構いません。
กูช็อกก็ช็อกอีกกูช็อกก็ช็อกอีก อันเนี้ยเขาสั่นแล้วเนี่ยเบลเว้ย จัดการ เอาละแม่ง เรือกูนี่แม่งแล่นไปไกลแล้วตอนนี้ผมว่ายัดแค่
暖かいですか？
はい、とても。
よかった。
อ๋อ
はい。
มองอะไรเนี่ยเบล
リュウさんって
あ。
こんな小さかったんですね。
ถือว่าตัวเล็กนะผมว่านะ
身長はあなたとあまり変わらないはずです。
ไม่หมายถึงรูปร่างอะผมว่ารูปร่าง
そうなんですけど、
ใช่ปะ
なんていうか。
บางแค่เหมือนลิลลี่อะ
何ですか？
なんでもありません。
言ってください。
นี่แน่แน่
でも、
言いなさい。早く。
โอ้โห
体が細くて柔らかくて、その、
มึงบรรยายซะแบบเห็นภาพเลย
女の人なんだなって。男の人が女の人を守りたくなる気持ち、わかるような気がしました。
<laughs> อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
あなたはずるい。
อืม
リュウさん。
はい。
帰ったら何がしたいですか？
เดี๋ยวถามอย่างนี้ด้วยวะ
宮母さんの
อ๋อ
温かなご飯が食べたい。
あ、僕も。じゃあ一緒に行きましょうね。
เย็ดเค
けれどその前に私はシルたちに怒られるでしょう。
เขาไม่โกรธหรอกเขาเป็นห่วงเนาะ
なんて無茶なことをしたのだと。
<laughs> そうですね。
あなたは？
僕はベルフやリリア、ミコトさんや春姫さん、
อืมพอกับทุกคน
みんなと一緒に帰って神様に言いたいです。
เรากลับมา
ただいまって。
ว่าละ
ええ、それがいい。
สมมติที่เป็นเบล
ファミリアを大事にしなさい。
อืม
はい、リュウさんたちみたいにずっと大切にします。
ไอ้เย็ดเคแม่งมึงตอบไม่เลิกว่ะ
ありがとう。
<laughs> เบลแม่งแบบร้ายจัดคนดู อ่า
足どうですか？
そうですね。少し骨がずれているようですが、
โอ้โห
少なくとも自力で歩くことはできます。
โอเคโอเค
ベルは大丈夫ですか？
はい、体力は随分戻ってきました。
โอเคดีเลยเนาะ
ここはおそらく37階層唯一の楽園。
เออผมก็ว่าจริง
望めばいくらでも体を休めることができる。ですが、食料はありません。
อ่านี่เป็นข้อเสียหนึ่งอย่างใช่ป่ะ
はい。
それに、できる限りのことはしましたが、あなたの左腕をここで完全に治療することは不可能です。
はい。
停滞を選んだ者たちをダンジョンは生かして返さない。
เราต้องไปต่อเนาะ
準備を終えたらここを立ちましょう。
わかりました。
โอ้กลับมาสู่ part ของการเอาชีวิตรอดอีกแล้ว
あの安らぎはただひとときのこと。未練などまやかしだ。
อ่ะฮะ
行きましょう。
はい。
ถึงมันจะแค่ชั่วคราวที่แบบเบลทำให้แต่ผมว่ามันก็แบบ ออกมาจากใจจริงนะเมื่อกี้ใช่ปะ
ここは未開拓領域になるんでしょうか。
น่าจะใช่ผมว่า
マッピングされていないという意味では間違いないでしょう。ですが、この場所は何か特別な気がする。
あの花も見たことないです。
ดอกไม้ไหนวะ
ギルドで見た迷宮図鑑にも載ってなかったような。
โอ้ ของเฉพาะไงปะ
ホワイトパレス唯一の植物かもしれませんね。ベル、あなたも。
あ、はい。
กลิ่นมันดีเหรอ
あ、甘い。
อ๋อเหมือนน้ำหวานเหรอ
気休めにすぎませんが、少しは元気が出ましたか？
はい、ありがとうございます、
อย่างน้อยก็ยังดีที่มีอะไรให้กินใช่ปะ
リュウさん。
行き止まり。こっちに来たのは間違いだったんでしょうか。
ไม่เป็นไรปะ มันมีทางไปต่ออยู่ปะ
見てください。
อะไรอะ
そこの岩、他とは組成が違う。
ทางเชื่อมหรือเปล่าวะ เหมือนกับไอ้ที่คล้ายๆเหมือนรังลับในของพวกเซนอสอะไรเงี้ยผมว่า ไปได้ปะ เชื่อมกันปะคนดู เฮ้ยนี่ไงไอ้ไวท์พาเลทใช่ปะตรงเนี้ย โอเค
37階層ですね。
リュウさん、奥から。
ええ、モンスターの気配がする。
戻ってきたんですね。
สภาพแวดล้อมมันโหดร้ายแบบเดิม
本来のダンジョンに。
เบลแขนก็ไม่ค่อยดีใช่ป่ะเลี้ยวขาก็ไม่ค่อยดี
モンスター出てこないですね。
แปลกเนาะ
いささか不自然な静けさですが、
กลัวจะไปเจ้าเอใส่เจงกนอตมากเลย
今は享受しましょう。油断はせずに。
はい。
อืม ทางเหรอ
リュウさん、まさかあれって。
ええ、大円壁だ。この通路、間違いない。
ทางนี้เป็นทางหลักใช่ป่ะทางเนี้ย
正規ルートです。
โอเค
壁の色は灰色。つまりあれは第四円壁。
แนวกำแพงที่สี่โอเค
それじゃあ、あの壁を越えれば。
จะเป็นแนวกำแพงที่ห้าป่ะ
残すは第五円壁のみ。それをくぐってしまえば36階層への連絡路まで迷路はありません。
進みましょう。
ええ。
แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นป่ะโอ้โหสไลด์ลงเลยเหรอ
ついてる。こんな幸運。いや違う。諦めずに進み続けて掴み取ったんだ。
จริงไม่ใช่โชคดีมึงเดินมาไม่งั้นมึงไม่มีทางขนาดนี้หรอก โอ้ยยากเหมือนกันเนาะ part นี้เนาะผมว่าการเอาชีวิตรอดจุดนี้ได้อะ โอเคไม่มีอะไรดักรอเนาะ
帰れる。帰ってやる。地上に、みんなのところに、竜さんと一緒に。
อะไร
感じますか？
はい。何かおかしい。
อะไรอะ อะไร
モンスターはいない。
มันแปลกเกิน
でも感じる。まとわりつくような殺意。
ศพ monster เหรอ จังกันนอตเหรอตัวเหี้ยอะไรวะโอ๊ยไม่ใช่ปะ ใช่ปะ ถ้ามันตายหมดเพราะจังกันนอตฆ่าใช่ป่ะใช่ปะ
ジャガ
มึงไล่ฆ่าหมดทุกตัวเลยเหรอผมก็ว่าแล้วว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้
ノート。僕たちを待っていた。
เพราะคำสั่งที่มันติดอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ここで。この37階層最後の関門で。
โอ้ยแม่ง
右腕がある。あの時、確かに僕はあいつの右腕を。
Regenerate ได้เหรอ
なんだあれ。
เฮ้ยผมกำลังสังเกตผิวหนังมันแปลกๆมัน
スカルシープ。
まさか。
モンスターを食った。
อ๋อ อย่างก็ว่าทำไมมันดูวิวัฒนาการขึ้นอ่ะ
ありえない。そんなことが。
เฮ้ยงั้นจะสู้มันยังไงวะเนี่ยใช่ป่ะมันดูมีผิวหนังขึ้นอ่ะคนดู แสดงว่ามันต้องเก่งขึ้นใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ย monster ที่ไม่มีโผล่มาเลยคือแบบมันกินไปหมดใช่ป่ะ
スカルシープだけじゃない。これはきっとバーバリアンの肉。
โหกินไปเยอะเลยอาหารเนี่ย
そして
หมาป่าป่ะ
スパルトイの骨。
ปลาทอยหลายตัวแล้วมันกินเข้าไปอ่ะ
尻尾も長さを取り戻してる。覆っているのはリザードマンの鱗。いろいろなモンスターを食らって自分の素材にしているんだ。
แม่งเอ้ยหานี่แม่ง
あれじゃまるでキメラだ。速度が落ちてる。目で追える。大丈夫だ。これなら対抗できる。
ผมก็รู้สึกมันช้าลงจริงนะเพราะแบบมันกินอะไรไปหลายอย่างความสามารถมันเลยแบบ
ファイル
มันเลยเยอะขึ้นอย่างนี้เหรอ
スカルシープの攻撃まで。
อุ้ยอุ้ย โอ้
速度が落ちた分、これで埋め合わせてるんだ。
ไอ้เหี้ยมึงก็ยัง โกงอยู่ดีอะ
体が動かない。怖い。あの厄災が。
เข้าใจแหละเพราะหล่อนเคยเจอมา
でもダメだ。失いたくない。
ถ้าหล่อนไม่ช่วยเบลก็น่าจะตายห่า
ベルだけは。
โอ้ อุ้ยลืมมาช่วยเหรอ
リュウさん！
วิ่ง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 ก่อน อู้อู้
バカな。この攻撃は真相の階層主ウダイオスの。
อ๋อเหรอ โอ้เบลโดนเหรอโอ้ซี่โครงโอ้โหโดน ไอ้เหี้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยคนดู
ファイアボルト！
เข้าใจทำให้มันแผลมันสมานใช่ไหมล่ะไม่งั้นเลือดไหลออกมา ถือเป็นการตัดสินใจที่เฉียบมากผมว่าตัวนี้ อ๋อเข้าในช่องแคบเหรอ อู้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  ไอ้เหี้ยน่ากลัวเกินโอ้ยโอ้โหข้างหน้าก็มีอีกฝูงหนึ่งเหรอ ไอ้พวกนี้ก็มาหลบเหมือนกันเหรอ
モンスター
เฮ้ยผัดกันหลบเพื่อน
だがここは進むしか。
โอเคโอเคแม่งมันฆ่ากันเองละ โอ้โอ้สัมภาระปะ
射程を出た。
ระยะยิงมีประมาณนี้ใช่ปะ มันอ้อมไปอีกทางแล้วเปล่า
回復魔法。
ใช่ใช่ผมว่าต้องใช้ไปฟื้นฟู ไอ้โนอาฮิลป่ะของรอนอะมีมานาพอไหมเนี่ย โอเค
でももう無理だ。
ไม่มีแรงเหลือเหรอ
ベルも私も血を流しすぎた。
เข้าใจเลย
ここで息つないだとしても私たちはもう。
โอ้ย มาถ้าเบลมันยัง
ベル。
ลุกขึ้นมาได้เบลมันก็สู้ต่อได้อะผมบอกเลย มันเป็นคนอย่างนั้นอะ
はい、ここにいます。
ジャガノートは
มันวิ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ
消えました。ここにはいません。だからもう
โอ้ดูไม่ไหวกันแล้วเนาะแต่ละคนอ่ะ
大丈夫です。
諦めたんですね。
เบลรู้เลยอะ
僕たちのこと。
はい。
これで帰れますね。僕たち、
อ๋อ
シルさんたちのもとに
มัน
帰れます。
จากกันน็อตมันยอมแพ้เหรอผมดูทรงมันไม่น่ายอมแพ้นะ
ええ、私たちは帰れる。
อะไรอ่ะ
ベル。はい。
อะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
抱きしめて
อ๋อ
くれませんか。
อ๋อ แม่ง โมเมนต์โคตรเยอะ
温かい。
<laughs> สองคนนี้ น่ารักจัง น่ารักจัดอะบอกเลย
今だけは彼と誰よりもつながっている。
อ่ะจริงจริงใกล้สุดๆเลย ไม่เคยเห็นมันกอดใครขนาดนี้เลยนะ
何も成し遂げられなかったこんな最後がこんなにも愛しい。
ไม่หรอกผมว่าเบลยังไม่ยอมแพ้หรอกที่จะรอดไป
ベル、少しだけ寝ます。
はい、すぐ起こしますね。
น่าจะเหนื่อยเนาะ โอ้
これでいい。この人はもうたくさん傷ついているから。
อ่าฮะแล้วมึงจะทำไงเบล
幸せな夢を見ていてほしい。全部終わるまで。
จะไปสู้เหรอ มึงจะไปสู้เหรอ
痛い。体中が悲鳴を上げてる。
เข้าใจมึงแล้ว
だけど痛みを感じられるのなら
แสดงว่ายังไปต่อได้อะ
動ける。
เออ <laughs> ใช่ปะ
僕はこの人を守る。
เย็ดเช่วีรบุรุษ ของจริงอะเบลอะบอกเลย มา โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมซึ่ง ตอนนี้จะเป็น ช่วงแรกๆก็จะได้เห็นแบบ moment ของเบลแล้วก็ริวเขาใช่ปะ ซึ่งแบบ เราเรียกได้ไงว่าแบบ ริวตอนนี้แบบมีความรู้สึก ชอบเบลมาก พูดคำนี้ได้เนาะ น่าจะ หลงเบลแหละผมว่าเบลมัน take care ดีขนาดนั้นใครจะแบบ ไม่หลงบ้างใช่ปะ <laughs> ถ้าเราพูดตามหลักการนะ take care หล่อนดีมากดูแลช่วยหล่อนสุดๆเลยอะไรเงี้ย หล่อนก็แบบมีความรู้สึกดีให้เบลเรียบร้อยเนาะแล้วก็ ปกติเอลอะแค่เห็นแบบเขาเรียกไง แค่คนอื่นมาเห็นร่างแบบตัวเองตอนแบบ โป๊ๆหน่อยๆหรือเซ็กซี่หน่อยๆก็คือแบบไม่ค่อยได้นะคือแบบว่าเอลจะเป็นเผ่าที่ค่อนข้างห่วงตัวจับเนื้อจับตัวก็ไม่ค่อยได้แล้วซ้ำเนาะ แต่กับเบลมันได้ตั้งแต่แรกใช่ไหมที่แบบเบลมันแบบ บังเอิญไปเห็นตอนหล่อนอาบน้ำหล่อนก็ไม่ได้ด่ามันไม่ได้ฆ่ามันอย่างเงี้ย ก็ให้อภัยมันไปแล้วก็ ถึงตอนนี้ก็แบบถึงจะใช้คำว่าจำเป็นก็เถอะแต่แบบผมเรียกว่าคล้ายๆเหมือนหล่อนฉวยโอกาสหน่อยแล้วกันนะอยากจะให้เบลกอดหน่อยอะไรอย่างงี้ เลยทำอย่างนั้นใช่ปะล่ะ ก็นั่นแหละ ก็มีประเด็นตรงไหนอีกนะ เหมือนตอนเนี้ยเราจะบุกมาจนแบบ ผ่านกำแพงชั้นที่4จะถึงชั้นที่5แล้วก็จะถึงเส้นทางหลักจะกลับขึ้นข้างบนได้ใช่ปะ แต่ มันมีไอ้จังกะนอตมาขวางทางอ่ะซึ่งไอ้จังกะนอตแรกๆผมนึกว่าไอ้เหี้ยมันหายไปแล้วแบบมึงตายหาไปแล้วหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยแต่แม่งไม่ปะ มันไล่กิน monster ทุกตัวในชั้นนี่เลยในบริเวณนั้นหมดเลยคนดูมันไล่กินหมดเลย โอ้ซึ่งมันถ้ามันไล่กินไปอย่างนั้นใช่ปะคือแบบ ไม่ไหวไม่ไหวจริงเบลเขาอยู่ไม่ได้เนาะ มันอัปเกรดตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยจากร่องรอยที่แบบว่า มันถูกเบลฟันถูกเบลตัดไปทิ้งอะไรเงี้ยมันก็งอกขึ้นมาอะไรเงี้ย โดยการแบบ กิน monster กินผลึกเข้าไปเยอะๆไปผมว่ามันเลยทำให้มันงอก ออกมาแล้วได้ความสามารถของ monster พวกนั้นมาด้วยอย่างเช่นไอ้ยิงปล่อยกระดูกออกมาได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะจังกอนอตอนนี้มันเสียความเร็วไปเยอะมากใช่ป่ะถ้าเทียบกับตอนแรกๆที่แบบมันเร็วมันพลิ้วนะ คือพลังมันมีประมาณแบบ ความเร็วที่พุ่งไปแล้วแบบกรงเล็บที่โคตรคมฟันอย่างเงี้ย แล้วผิวหนังที่โคตรแข็งตอนนี้แบบเหมือนมัน ความเร็วจะตกไปแต่มันได้พลังโจมตีใหม่ๆมาอย่างเช่นการยิงกระสุนเอ้ย แบบกระสุนกระดูกแล้วก็การปล่อยกระดูกจากด้านล่างมาที่มันค่อนข้างเป็นท่าที่ค่อนข้างจะสู้ยากในสภาพร่างกายของเราตอนเนี้ย แต่ก็ ยังพอรอดมาได้อยู่ โหช็อตที่แบบเบลโดนแทงข้างหลังทะลุมาที่ท้องเนี่ย คือตัดสินใจว่าแบบต้องใช้ fireball อุดรูไว้ใช่ปะคือหลักการประมาณว่าเหมือนถ้าเกิดพอเผาหนังตรงนั้นไปแล้วแบบให้มันสมานกันใช่ปะ มันจะได้แบบไม่เสียเลือดมากกว่านี้ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผมรู้สึกว่ามันเด็ดขาดมันต้องทำตอนนั้นเลยรู้ว่ามันเจ็บมากแต่ก็ต้องทำเนาะไม่งั้นไม่รอด แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนริวจะแบบยอมแพ้รอบหนึ่งละเพราะว่าแบบ สู้ไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมากนะจนมาถึงจุดนี้แล้วยังเจอจังกอนอตอีกอะไอตัวที่ทำให้แบบหล่อนแบบ เพื่อนเขาตายหมดอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นปมเขามากผมเข้าใจเขาแหละ แล้วเนี่ยแล้วก็ ตอนนี้เบลบอกว่าให้ริวนอนพักดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะแบบคนคนนี้เหนื่อยมามากแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ไม่แน่ใจว่าเบลจะไปจัดการจังกอนอตหรือเปล่านะคือถ้าเกิดไม่จัดการมันเราก็หลุดจากตรงนี้ไม่ได้ปะ คือที่มันปล่อยเราไปมันก็ปล่อยเราไปชั่วคราวผมว่ามันไปดักรอข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ยผมว่าคือยังไงเราก็ต้องออกมามันน่าจะคิดประมาณนี้ผมว่านะ ก็นั่นแหละคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมว่าเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
闇を抱いて運命の器。